สวัสดีนี่เราก็อยู่เกมไอ้อ้วนกับปืนลูกซองของเขานะครับวันนี้เราจะเป็นยังไงมาดูกันว่าเขาจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็ยิงขวดแก้วได้โอเคเขาเรียกว่าเช็คระยะเอ้ยนี่มันตัวเหี้ยหรือจระเข้วะเนี่ยกำลังเดินมาไอ้สวัสดีครับสวัสดีมาขออาหารหน่อยตายไปซะไอ้เหี้ยไม่ต้องแดกมาอะไรเยอะแยะไม่ต้องแดกบ้านกูไม่มีอะไรกิน ดูแค่อยู่คนเดียวแล้วก็ถือปืนลูกซองมาโอ้โหพาเพื่อนมาเยอะเลยโอ้โหตัวเหี้ย ตัวเหี้ยเลยจระเข้ <laughs> เอ้ยของขวัญเลยวะใครส่งมาให้ ไอ้เหี้ยใครอยู่ในน้ำวะเหี้ยอยากรู้อ่ะเอ้ยของขวัญได้คูณ2แสดงว่า ได้มา2ลูกโอเคสวยงามแล้วมันใช้ยังไงอ่ะโอ้สามารถ ลากอย่างนี้ได้โอเค จัดไปเรามาลองกัน1 2 3ปิ้วบุ้ม ตายหมู่ครับไปตายหมู่คณะโอ้โห มาอีกแล้วตัวเหี้ยไอ้สวัสดีครับขอกินข้าวหน่อยครับโอ้โห กูไม่มีอะไรให้แดกไปเอาไปนี่เอาของฟรีไม่แตกด้วยชิบหายอึดกว่าเดิมมาเนี่ยเอาเด้มาเด้เข้ามาเด้เข้ามาเด้ ยิงสับยิงสับยิงหมดอ่ะ เนี่ยเอาเด้มาเด้เอาไปไม่ตายวะเฮ้ย โอเคตายแล้ว รู้สึกว่าเติมกระสุนเรื่อยๆเว้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค ได้ดอกไม้ไฟมา2แล้วกับเป็ดน้อยอีกตรงตัวตัวอะไรเนี่ยเอ้ยนี่มันเต่าอ่ะเต่าในอเมซอนปะ ไอเต่าดุๆที่สุดอะ มาทำไมไอเต่า ไอ้น้ำมันตื้นหรือไงเนี่ย ระเบิดพีชีพ โยนเอาตายตัวเดียวอีกชิบหายเฮ้ยอย่าไป เลือดเอ้ยเดี๋ยว มันยืนขึ้นได้ ฮัลโหลเต่าถอดกระดอง นี่มันนินจาเต่าชัดๆไอ้เชี่ยไม่ตายเอ้ยไม่ตายเร็วๆดิโหทั้งจระเข้ทั้งเต่าไอ้ชิบหายละ ทำไงเนี่ย โยนแม่ง ไอ้เหี้ยตายตัวเดียวโอ้โหประสาทยิงสับยิงสับยิงไอ้น้องสับยิงสับยิงเร็วๆสับยิงครับสับยิง สับยิงเร็ว มันจะมาแล้วกระสุนไม่พอด้วยชิบหาย กระสุนเออรอตาย รอแต่กระสุนกันไปนึง โอ้ย วันนี้ได้กินทั้งเต่าทั้งจระเข้แล้วเว้ย แน่ กระสุนปืนก็เยอะชิบหาย ไม่รู้แม่งเอามาจากไหนโอเค มาผ่านแล้วโอเคสวยงามโอ้เลเวล2โอเควันนี้เราก็จะมา ทำอะไรวะเนี่ย อัปเกรดปืนไม่รู้อัปเกรดที่อะไรอ๋อเป็นเลเวลของปืนอันนี้ความแรงของปืน แล้วก็บรรจุกระสุนหรือเปล่าวะมั่วไปงั้นแหละ นี่คืออะไรอ้าวอันนี้ก็อัปเดตได้โอ้เราไปอัปเดตวะเนี่ยโอ้โหแม่งมาไวด้วยเว้ย ชิบหายเหอะ ยิงแม่งก่อนเลย มาเด้ไปเด้เข้ามา หมายหมด หมายหมดมา เอ้เอาไปแดกเอาไปแดกเนี่ย เอาดิเอาดิ อันนี้ก็ได้แค่2เท่านั้นเหรอหรืออะไรได้แค่2โอ้สุดยอดมาก เต่าแม่งโหดเลยบอกให้ ระเบิดแดก ไฟล์ฮอล ไอ้เหี้ยถอดกระดองฮาตรงถอดกระดองนี่แหละ ไม่กระถอดกระดองวิ่งได้เหมือนแบบสะพายเป้อยู่ กลับบ้านมา วางทิ้งแม่งไม่สนใจแล้วแบบเข้ามานอนบนเตียงอะไรอย่างงี้ มาไงต่อโอ้โหแม่งมาเต็มเลยเว้ยมีเป็ดมีทั้งอันนี้ เรามีตังค์กี่บาทวะเนี่ย เราต้องสะสมตังค์ไว้ก่อนเว้ย อย่างแรกนะเราต้องสะสมดาวเยอะๆแล้วก็ไปอัปเกรดทีเดียวแบบ ระห่ำเลยอย่างเงี้ยมันถึงจะมัน ใช้นิดๆหน่อยๆมันจะไม่พอ เอาตังค์ก่อนไป อันนี้เต่าอย่าถอดกระดองแม่งถอดกระดองมาแล้ววิ่งมาเชี่ยแล้ว เอ้ยอันนี้อะไรโซดาไฟ เป็นระเบิดขวด เอ้าเชี่ยชิบหาย ไม่ได้กดเอ้ยได้2โอเคระเบิดขวด ดูได้ระเบิดขวดทำอะไรได้ระเบิดไฟดิ มาเรามาลองกัน3 2 1ปิ้ว บุ้มแล้วก็ตามไปด้วย ตุ้มไอ้เหี้ยแม่งตายหมู่ แค่ไฟไหม้แต่ก็ถึงไม่ตายไม่ถึงตายเล่นพันหมดแล้ว นี่โซดาไฟ เราเรียกว่าขวดไฟแล้วกัน กระเบิดโอเคสวยงาม ทำไปแล้วแล้วพริก5นี่คืออะไรวะ พริก5หมายถึงจระเข้5ตัวอย่างเงี้ย อ้าวแล้วตังกูหาย ฮัลโหล เอาชิบหายแล้วตังหาย โอเคมาต่อได้ปะ โป้งโป้งโป้งเข้าให้โอ้โหจอด แล้วก็เติมไฟไปหน่อย ไฟเรา ไอ้ชิบแม่ง ถอดกระดองไปเอาดีอ่ะเด้เข้ามา เข้ามาหมดพวกเต่ากับจระเข้ไอ้เชี่ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้แต่เอเลี่ยนไงเฮ้ยระเบิด เดี๋ยวชักไม่ทันพี่ชักไม่ทันน้อง น้องอย่าเพิ่งเสร็จไม่ใช่คนละเรื่อง มาเข้ามา กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โห โอเค มา ไอ้ มันจะวิ่งมันจะวิ่งมันจะสับยก เบิร์ด บูมแตกแตกเป็นพี่ เด้เข้ามาเด้ ดูมันวิ่งดิดูมันวิ่ง ไอ้เชี่ยวิ่งอย่างเฮี้ยเลย โอเคผ่าน แล้วตังกูก็ได้200แล้วก็ตังหายไปไหนไม่รู้ ตังแม่งบินไปแล้ว
Tục 40 lần. Dù bạn là Âu Hoàng hay tù trưởng, đều nhận hồn sư SSR. Tải game trở thành danh hào.
เด้ อ ภาษาเฮีย ตอนนี้เรามีอยู่ตังอยู่ที่1,000 กว่าบาท 1,075 นิดๆก็ยังซื้ออะไรไม่ได้ดีอ่ะชีวิต โอ้ยปัญหา โลกแตกณวันนี้ตังค์แม่งไม่พอใช้ค่าแรงก็ไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะออกวะ กดผิดใช่ไหมเอ้ยแรคคูนแรคคูนไอ้เชี่ยแรคคูนระเบิด เกือบแล้วเกือบแล้ว แรคคูนระเบิด โอ้โหมีแรคคูนด้วย แรคคูนถือไม้พายไอ้เหี้ยมันระเบิดแตกตัวเองอ่ะตั้งแต่มึง แบบมึงพายมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเอาไอ้เหี้ยชิบหายตัง พายมาเรื่อยๆแบบระเบิดไม่ระเบิดสักทีอะไรเงี้ยมันระเบิดกลางทางทำไง ไว้เก็บก่อนเก็บก่อน ใจเย็นใจเย็น อุ้ยชิบหายไปหมด สับกระสุนทันไหมเนี่ยเฮ้ย เอาดิ ไฟเพิ่ม ไฟมาโอ้โหเผาแมงเผาแล้วก็ไม่ระเบิดด้วยนะ เฮ้ยไอ้ชักไม่ทันชักไม่ทันเฮ้ยกูเกือบแล้วกูเกือบแล้วหลอดเดียวหายอะไรจบไปเนี่ย ตังค์ก็ไม่พอแล้วเนี่ย300 300 300เท่าไหร่325โอเคสุดยอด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 เอ้ยนัดเดียวแตกเลยว่ะ เอ้ยรู้สึกแรงขึ้นนะ อันนี้3นัดแตกแมงมาละชิบหาย เฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยว เก็บตังค์ไอ้เชี่ยเต่าวันนี้เต่าหายไปไหนนาน พี่เต่าเฮ้ยพี่เต่าตอดกระดอง เอาดิเอาดิ เอ้ยตังค์ไม่ได้ตังค์ไม่ได้ต้องเก็บตังค์ เก็บตังค์ชิบหายแล้วไม่ทันละ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอื้อ เอื้อ โดนแล้วโดนแล้ว อุ้ย อุ้ยโหดร้ายโหดร้ายเหลือเกินสัตว์พวกนี้ สัตว์ในป่านี่มันโหดร้ายจริง เฮ้ย ระเบิด โอ้เรามีตังค์อยู่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ยตอนนี้ เอาละด่านต่อไป ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ที่2,200 เอ้า กดไปโดนตอนไหนวะเนี่ย ชิบหายละ เอานี่ก็ได้อัปเกรดแม่งให้หมดอ่ะ อันนี้อัปเกรดจะไม่ได้เพราะว่าตังค์ไม่พอ อัปเกรดให้มันแรงขึ้นเหรอ นี่ก็อัปเกรดไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ เอาไปละ ด่านที่6ไปกัน อุ้ยตอนนี้น่าจะยากน่าดูอันนี้อะไรเนี่ย UFO ข่าวใหม่ UFO ว่าใช่เลย ว่าแล้วอันนี้มันชิบหายมันดูดของ เอ้า ไอ้นี่ดูดของมันดูดของไอ้ยุงตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวไม่มีหลอดดูดด้วย <laughs> ตัวอะไรวะ เอาเป็นว่ายุงแล้วกันนะ เพราะว่าในป่าเมซอนไอ้เหี้ยนี่มา ต้องเก็บต้องเก็บโอ้โหยานอวกาศ UFO UFO มาในป่าทำไมวะไม่เข้าใจ นี่มันอเมซอนนะเว้ยป่าดงดิบที่แบบมีสัตว์ร้ายๆแปลกๆเยอะแยะ มาทำไมอีก หนวกหู ยุงยุงยุง ยุง เดี๋ยวสับกระสุนไม่ทันแป๊บหนึ่ง รอพี่ก่อนน้องโอเคสุดยอด มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนี่ โป้งโป้งโอเคโป้งโป้งยิงระยะไกลลูกสอง100 เมตร โอเคได้อยู่ เผาแม่งซะ โอเคสุดยอด แล้วก็ยิงอุ้ย ยิง double kill โอเคได้ระเบิดไฟไม่ค่อยจะได้เลยวะ ต้องยิงระยะกลาง โอเคได้โย ระเบิดไฟมาแล้ว เอ้ยตกใจ ด่านที่6ครับโอ้โห monster อะไรไม่รู้สักอย่าง monster แบบใหม่หรือเปล่ามาเด้ มาไอ้พวกตัวเหี้ยทั้งหลาย เอาเด้เอาเด้เอาเด้ มาไม้หมดไม้หมดเจอได้เจอได้ ตักกระสุน ไอ้อะไรไฟนี่อยากรู้ว่าคืออะไรวะ คืออะไร นั่นคือไฟไฟคืออะไรวะ กระสุนไฟหรืออะไร ชักออกมา คืออะไรวะ มันมีนับด้วยชิบหายเหอะคืออะไรวะ เดี๋ยวไม่ทัน อะไรคือไฟ ไม่เข้าใจ ปืนไฟหรือไง ระเบิดบึ้ม โอเคสวยมากสวยมาก ผมก็ยังไม่รู้ว่าไฟคืออะไร โอเคไฟมันหายแล้ว ไฟมันหายแล้วก็เอาใหม่ดีครับรอยอะไรล่ะ เอาแมงเผาทั้งยวง ซอมบี้โป่งโป่ง อย่างกับซอมบี้เลยวะ สับจริงสับจริงโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระสุนรัวๆ เพิ่มความไวนี่หว่า เข้าใจละ พลิกคือเพิ่มความไว ในการสับกระสุนหรือยิง ออกไปมันจะไวที่สุด ไวมากไวมาก อย่างกับพอยแบงค์โคตรเร็ว โอเคได้อยู่ แลคคูนแลคคูนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ยิงระยะไกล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 ลูกซอง8 เมตรไม่ใช่10 เมตร พูดไปเรื่อย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่เมื่อไหร่จะจบวะเนี่ยดูหลอดแบบโคตรนานเลย เอออันนี้ก็มาดี พี่เนี่ยของใหญ่สุดแล้ว อะไรใหญ่ล่ะปืนยังไง เก๋นึกว่าอะไร นึกว่าอะไรใหญ่ๆปืนใหญ่ยังไงล่ะ โอเค เผาแม่งทั้งยวง เผาแล้วก็ยิงซ้ำโคตรแรง นี่คือเขาเรียกว่า อุ้ย จูซี่ไม่ใช่ดูซี่ ปืนกล ระดับ2เราได้ฟรีว่ะอุ้ย128นัด อุ้ยศาสตร์แหลกครับจังหวะนี้ เดี๋ยวไปต่อใน part หน้าดีกว่านะ part นี้ขอพักไว้ดีกว่า ก่อนนะครับใครอยากให้ดูต่อหรือชอบนะอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ในช่องนี้นะครับ ซึ่งเริ่มทำนะโอเคถ้าใครอยากดูต่อก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนี่ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ